หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าให้ฟัง เรื่อง อดีตชาติของพระศรีอริยะเมตไตร พระศรีอริยะเมตไตรในสมัยพระพุทธเจ้า ท่านบวชเป็นพระมีนามว่า อชิตภิกขุ เดิมที ท่านเป็นลูกศิษย์ของพราหมณ์ภาวรี ท่านไปบวชเพื่อเสริมสร้างบารมี และต่อมา เมื่อพระนางกีสาโคตมี ได้ทอผ้าจีวรด้วยมือของตนเอง ปรารถนาจะถวายพระพุทธเจ้า เมื่อเวลาพระนางไปถวายพระพุทธเจ้า เรียบหมด นั่งเรียงแถวกันตามอาวุโส และคุณสมบัติ เมื่อพระนางกีสาโคตมี ถวายผ้าแก่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ส่งให้พระสารีบุตร ท่านพระสารีบุตร ก็ส่งให้พระโมคคัลลานะ ท่านพระโมคคัลลานะ ก็ส่งต่อๆกันไปหมด จนถึงองค์สุดท้าย คือท่านอชิตาภิกขุ ท่านไม่รู้จะส่งให้ใคร เพราะนั่งอยู่ท้ายสุด และเป็นอันว่าท่านก็รับไว้ พระนางกีสาโคตมีก็เสียใจ ว่าอุตส่าห์ทำมาเอง เลือกได้ชั้นดี มาทอกับมือ เพื่อถวายพระพุทธเจ้า แต่พระองค์ไม่รับ กลับไปให้กับพระ ที่ไม่ได้แม้แต่ฌานสมาบัติมากมายอะไรนัก คือว่ายังเป็นพระปุถุชนคนธรรมดา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงทราบอัธยาศัย จึงเทศนาโปรดว่า พระองค์สุดท้ายไม่ใช่พระธรรมดา ท่านอชิตาภิกขุผู้นี้ ต่อไปข้างหน้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมีพระนามว่า สมเด็จพระศรีอริยะเมตไตร และปัจจุบันนี้ท่านมาเกิดเป็นเทวดา บนสวรรค์ชั้นดุสิต วิมานท่านสวยสดงดงามมาก ท่านมีรัศมีกายสว่าง หน้าตาผ่องใส ยิ้มระรื่นน่าชื่นใจ ท่านได้บอกกับอาตมา ว่านับแต่นี้เป็นต้นไป อีก1 ล้านกับ2 ปี ท่านจะลงมาเกิดในเมืองมนุษย์แล้ว เป็นปุโรหิต หลังจากนั้นก็เกิดความเบื่อหน่าย ก็ออกแสวงหาพระโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า และถ้าจะเทียบพื้นที่ในสมัยนี้ พระองค์จะตรัส ทางทิศเหนือของพม่า แต่ตามตำราเขาไม่ได้เขียนไว้ ยุคของพระศรีอริยะเมตไตรนั้น เท่าที่ทราบ ไม่ใช่ว่าหมดยุคพระพุทธเจ้าสมณโคดม 5,000 ปี แล้วจะเป็นยุคพระศรีอริยะเมตไตรทันที แต่จะว่างจากพระพุทธเจ้าก่อน จะมีแต่เพียงพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้น คือสำเร็จมรรคผลด้วยตนเอง โดยที่ไม่มีใครสอน เมื่อบรรลุธรรมแล้วก็สอนใครแทบไม่เข้าใจ เพราะเป็นช่วงที่มนุษย์ห่างจากธรรม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่างจากพระพุทธเจ้า กล่าวคือเมื่อครบ100 ปี อายุมนุษย์จะลดลง1 ปี ปัจจุบันพุทธศักราชที่ 1544 อายุมนุษย์เท่ากับเหลือเพียง 75 ปี หมดยุคพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน มนุษย์อายุจะเหลือเพียง 50 ปี และจะลดลงไปเรื่อยๆ จนอายุมนุษย์เหลือ 10 ปี จากนั้นเมื่อครบ 100 ปี อายุมนุษย์ ก็จะเพิ่มขึ้น1 ปีเป็นไปลักษณะนี้ จวบจนอายุมนุษย์ครบ 80,000 ปี พระศรีอริยเมตไตร จึงจะลงมาประสูติ คุณรู้ไหมว่าอีกประมาณ 2,500 ปีนับจากนี้ โลกของเรา จะดับสูญพระพุทธเจ้าสิทธัตถะ จะหมดไปท่านจะได้ เข้าสู่ยุคของพระพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็นองค์ที่5และเป็นองค์สุดท้าย ของกัปนี้ คุณอยากรู้อีกหรือไม่ ว่าพอสิ้นยุคพระศรีอริยเมตไตรแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ ว่าหลังจากพระศรีอริยเมตไตร มาตรัสรู้แล้ว ยังมีพระพุทธเจ้าต่อไป อีก5พระองค์ คือในกัปทรงพระพุทธเจ้าได้10พระองค์ ศาสนาพระศรีอาน ท่านว่าศาสนาของท่านนั้น มีผลดังนี้ 1. คนสวยทุกคน ผิวเหลืองเนื้อละเอียด คนแก่ที่สุด มีสวดทรงเท่ากับคนอายุประมาณ20 ปีเศษ ของสมัยนี้เท่านั้น อายุคนสมัยนั้นท่านว่า มีอายุถึง 40,000 ปีเป็นอายุไข ข้อที่สองสมัยของท่าน ไม่มีคนจน มีแต่คนรวย มีต้นไม้สารพัดนึก อยู่ในทุกสถานที่ สัตว์นรก เปรต อสุรกาย ที่มีจิตใจชั่วร้าย ยังไม่มีโอกาสเกิดในสมัยของพระองค์ และท่านที่จะไปเกิดนั้น ต้องเป็นเทวดาหรือพรหมเท่านั้น โลกจึงมีแต่ความสุข ไม่มีตำรวจทหาร มีแต่พ่อบ้านแม่เรือน ข้อที่สามการสัญจรไปมาสะดวกสบาย ไปทางไหนก็พายตามน้ำ และข้อที่สี่ คนเข้าถึงธรรมทุกคน ท่านว่าคนที่เจริญสมถะพอมีญาณ หรือมีวิปัสสนาญาณบ้างพอสมควร ก็จะเข้าถึงธรรมมาพิสมัยได้โดยฉับพลัน นั่นก็คือการเป็นอริยะเจ้า คนที่ได้อริยะต้น จะได้เข้าถึงอรหันตผลได้โดยฉับพลัน คนที่ทำบุญไว้น้อยก็คือฟังคาถาพัน และปฏิบัติตามแต่ไม่สมบูรณ์ อย่างต่ำก็เข้าถึงไตรสรณคม อย่างสูง ก็ได้อริยะ พระศรีอริยะเมตไตร เสด็จลงมาจากดุสิตสวรรค์ มาบังเกิดในเมืองเกตวดีศรีมหานคร พระบิดรทรงพระนามว่า สุพรหมพราหมณ์ พระมารดาชื่อว่าพรหมวดีพรามณี พระชนมายุพิธีคือ อายุของพระองค์ได้ 80,000 ปี ครั้นจุติจากมนุษย์โลกนั้นแล้ว ก็ได้บังเกิดในสวรรค์สุคติทั้งสิ้น เพราะเหตุว่าเขาได้กระทำบุญให้ทาน ได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา เขาได้สวดมนต์ภาวนา ได้รักษาศีลเป็นนิจนิรันดร์ ให้รุ่งเรืองสุขใส ในศาสนาของพระองค์ ด้วยเดชบารมีพระบรมโพธิสัตว์ เมื่อยังมิได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้านั้น พระองค์เสวยรมสมบัติ อยู่ในคฤหัสถ์เพศได้ 40,000 พระองค์ทรงอธิษฐานสุวรรณถาดทอง ให้ลอยขึ้นเหนือน้ำได้40 ศอก ถาดน้ำก็กลับกรอกฉวัดเฉวียนอยู่ไปมา แล้วถาดนั้น ก็ดังเสียงแต่ละหนึ่งฟ้าร้อง อันว่าฝูงเทพยดาทั้งหลาย ก็อัศจรรย์หวั่นไหวอยู่ไปมา ทั้งพระนางพระธรณี คงคา ก็มาตีฆ้องร้องเป่าอยู่ไปมา ทั้งเขาสุเมรุภูผา ก็มาเอ็นอ่อนกระถวยทอด ท้าวพญานิกรทั้งหมด ก็เอาดอกไม้ ชูสลอนอยู่เฉิดฉับ ย่อมรี่รายถวายแล้ว ก็บูชาฝูงสัตว์ฝูงคน ก็เกลื่อนกราดอยู่ไปมา เทวดาทั้งหลายก็พากันโปรยปลายเงินทองเป็นข้าวของข้าวตอกดอกไม้ ทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ นกหกทั้งหลายก็มาร่ำร้อง ถวายเสียงอยู่บนอากาศ บางหมู่ ก็บินโผนผาดไปมาจับยอดเขา บางหมู่นั้นเล่าจับฝั่งคงคา ฝูงสัตว์ทั้งหลายมากมายนักหนา ชักชวนกันมาชมพาน เมื่อพระบรมโพธิสัตว์ได้ตรัสข้ามสงสาร ได้ตรัสแล้วมิมาน เตชะปรมีสัจจาธิฐาน ถาดนั้นก็ลอยขึ้นเหนือน้ำตามธรรมเนียมพระพุทธเจ้า สร้างสมโพธิสมภารแต่ก่อนมาทุกๆพระองค์ ถาดนั้นก็ลอยล่ม จมลงไปยังเมื่อพญานาคพิภพ เทวดาทั้งหลายเอาข้าวตอกดอกไม้มาถวายบูชา พระพุทธเจ้าก็ตรัสพระธรรมเทศนา และบุคคลผู้ใดได้เล่าเรียนเขียนอ่านในพระพุทธศาสนา ของสมเด็จพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ก็จะได้อานิสงส์ ส่งให้ผู้นั้น ได้ลาบรรลุแก่โสดา ผู้ใดได้ก่อกรรมกระทำมา ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็จะหายหมดสิ้น ครั้นจุติจากมนุษย์โลกแดนดิน ก็จะได้ไปสู่สวรรค์ ชั้นดุสิตเป็นเที่ยงแท้ ถ้าแลบุคคลใด ได้กำลังอำนาจแห่งศีลนี้ ประมาณได้หมื่นโยชน์ก็ดีนี้ย่อมหอมไปตามลม ถึงที่จะแกล้วกล้าจึงบ่ายหน้าพากาย หลีกลัดออกจากวัฏสงสาร ในการหนึ่งแล ศีลนั้นย่อมหอมฟุ้ง ขจรทวนลมขึ้นไป ศีลหนึ่งเล่าไซศีลนั้นย่อมหอมฟุ้ง อุตสาหะสมาทานศีลห้าประการศีลแปดประการ ใต้ลมเหนือลม ตลอดแล่นถึงแดนมนุษย์ พรหมต่างๆนานา ก็จะบ่ายหน้าเข้าสู่นักคเรศ ประเทศเมืองแก้ว กล่าวแล้วคือพระนิพพาน พระศรีอริยเมตไตร ต้องจุติหรืออวตารลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ในระหว่างท่ามกลางพระพุทธศาสนา ก็เนื่องด้วย เหตุผลเพื่อโปรดสรรพสัตว์ เหล่าธรรมธาตุทั้งหลายทั้งปวง ที่ยังตกค้างอยู่ เข้าสู่งานกัลปพฤกษ์แดนนิพพานก่อน ที่จะถูกมหันตภัยพิบัติกวาดล้างไป มาบัดนี้ ถึงการเคลื่อนรัตนจักรเข้าสู่ถิ่นกาขาว เพื่อพลิกแผ่นดินให้กลิ่นใหม่ ให้สดใสไปด้วยกลิ่นศีลธรรม ประสัทธรรมจะได้เจิดจรัส โปรดสัตว์ทั่วไปอีกครั้ง เข้าสู่ยุคเที่ยงตรงและเที่ยงธรรม ต้นดอกผลบุญส่งผลทันที มรรคผลพูนพร้อม สู่อริยภูมิ